อยู่อะไรเอ่ย
เออฮะ
The Hulk อ่ะ
เอาไปไหน เอออยากแกะให้ดู
อ่ะแกะสิ
มันจะไม่ได้แล้วมันมันใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยมาเดี๋ยวแม่แกะให้ วันนี้น้องก็จะมารีวิวของเล่นน้องใช่ไหมคะ
อืม
ที่น้องไปซื้อมาจากร้านไหนเอ่ย กูเกิลเบบี้นั่นเอง
อร่อย
ไหนมาดูตัวแรกกันออกมาอ่าไหนดูสิ
ก็คือ
ไหนดูสิโอ้โห
มันเหมือนไม่มีฐานเลยอ่ะ
สวยไหม
มันไม่มันไม่มีขา
ไม่มีถ่านต้องซื้อถ่านมาใส่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าซื้อมาใส่มันจะเป็นยังไงมีเสียงเหรอ
มันเขียง
ไหนหันหน้ามาสิ หันหน้าเดอะฮักอะโอ้โห เหมือนน้องกูเกิลเลย
มันมันเป็น
ไหน
แล้วไปไม่มั่ง
ไหนมีตัวไหนอีกมาไปเอาตัวต่อปลามามา อะไรเอ่ย
ไอ้เป็นเมน
ตัวอะไรนะ
เอาเอาละ
ตัวนี้อะไรหนูจะเนี่ย
อันนี้
ขวาลวงอ่ะเก็บขึ้นมา อ่าว้าวว้าว
โอ้ย
หยิบออกมาค่ะตัวอะไรเห็นเนี้ย อ่านี่คือ นี่คืออะไรเอ่ยบอกสิ
คือดาบ
โนตัวที่น้องถืออยู่เนี่ยตัวอะไร
ตัวไปเมน
อ่าสไปเดอร์แมนอ่า The Hulk กับสไปเดอร์แมนโอ้โหอันไหนหล่อกว่ากัน
อันนี้เหรอ
สไปเดอร์แมนหล่อเอาสไปเดอร์แมนหล่อตัวต่อไปคือ
อ้าวร่วงหมดเลย
ตัวต่อไปคืออะไรเอ่ย
นี่
ตัวอะไรคะ โอ้โหอะไรนะ
พานอส
ทานอสไหนดูซิเอาทานอสยืนซิหล่อไหมสู้กับยักษ์เขียวได้ไหมทานอสอะ
พานอสชุดกลับได้
โอ้โหไหนดูซิใครหล่อกว่ากัน เอาหันหน้ามาหามาม่าสิ โอ้โหแล้วน้องชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ชอบยาเขียว
ชอบยักษ์เขียวไอ้ยักษ์เขียวเป็นไอดอลของ Google โอเค
ด้วย
อ่ะตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย ไหน ไหนหันหน้ามาให้แม่ดูสิ ตัวอะไรเอ่ยบอกสิ
นาฬิกา
กัปตันอเมริกาภาคใหม่ อันนี้แบบใหม่ใช่ไหม ไหนหล่อไหมดูสิ
ใช่ไหมชี
โอ้โห สวยมากเลยทั้งสี่ตัวน้องชอบตัวไหนที่สุดคะ
ชอบชอบอยากขี
ชอบยักษ์เขียวชอบเดอะฮักใช่ไหม
่ ชอบฮะ
เดอะฮัก เปิดหน้ากากแล้วหล่อขนาดไหนดูสิให้เอาหน้าซูมมาใกล้ๆกล้องสิ หันหน้ามาหาแม่โอ้โห Google
ไหนนะคะอเมริกา
นี่ไงปกติเขาต้องมีหน้ากากเขาต้องใส่หน้ากากกัปตันอเมริกาใช่ไหมอันนี้เขาถอด
ไหนไหนนะคะ
อันนี้แบบใหม่เขาไม่มีเขาไม่ เขา ออกมาใหม่ตัวนี้นี่ เขามีตัวนี้แทนแทนโล่เนี่ย
โลกอันเลย
เขามีกันตรงแขนแทนโล่ เขาเขาอยากหล่อไงเขาเลยถอดหน้ากากออกมั่งเขาใส่หน้ากากมาตลอดไง
แล้ว
อืม ชื่ออ่ะไหนดูทานอสสิทีเนี้ย เอาทานอสมาดูสิ
มันล้ม
โอ้ยสไปเดอร์แมนตกโต๊ะ อ่ะทานอสทีเนี้ยทานอสมาหยิบทานอสมาค่ะ ไหนทานอสตัวไหน
มันล้มอันนี้คือ
ไหนเอาทานอสสิไหนหน้าตาทานอสหล่อไหมหล่อแล้วเอาการโอ้โห ใครหล่อกูเกิลหรือทานอส
น้อง ยักษ์เขียวหรอ
ยักษ์เขียวยอหรอไอดอลคือยักษ์เขียวใช่ไหม
เดินคือยักษ์เขียวมันมีตุ่มด้วยเนี่ย
อืม อืม
นี่ ใส่ไหม
อืม
มันเป็นที่ต่อย แต่ตอนนั้นยังเดินเลย อ้าว
อืมเอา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 ตั้งได้ไหม เอาทานอสยืนสิ
โอ้ย
สู้กันละ ไหนใครจะชนะทีเนี้ย
ไม่เอาอันนี้เลย ไม่อันนี้เลย
ไหนกัปตันอเมริกาเป็นกรรมการเหรอ <laughs> เอาสู้สิทานอสกับยักษ์เขียวใครสู้กันได้ใครจะชนะ ไอ้ยะไอ้ยะ ใครชนะอ๋อชื่ออ๋ออ๋อ <laughs>
นาหักล้ม
เดี๋ยวหักลมเอาเล่นกับกัปตันอเมริกานู่น เล่นกับกัปตันอเมริกากับสไปเดอร์แมนด้วยสไปเดอร์แมนนอนอยู่นู่นแล้วน่ะ นะสไปเดอร์แมนน้องอ่ะ อืม เหงาแย่เลย
เอาใบแมนช่วยด้วยนี่ฉันไม่ช่วยแล้ว นี่ยักษ์เขียวมันล้มอ่ะ
อืม
อ้วโดน อ้วโต ทั้งหมด ทั้งหมดล้มแล้วอ้ว
ตายหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยตายมาก ช่าง
ว้ายเบาๆขาเจ็บ
ช่าง ช่าง
โอ้โห มีแรงต่อยต่อยไปเลยข้าไม่เจ็บ
ช่าง ช่าง
เพราะข้าคือทานอส ผู้เก่งและทรงพลัง
ช่าง
อย่า
ช่าง ช่าง
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไร
ช่าง ไอ้เราจะต้องไป ขอลาไปก่อนครับนี้ต้องเจอกันไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย